ทำไมทุกคนต้องทำร้ายเขียวขนาดนี้ด้วยคะ กราบสวัสดีอีกคนหนึ่งครั้งครั้งหนึ่งนะคะ ฉัน Keaw Belanger ค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเขียวมันเป็นชื่อที่โบราณมากใช่ไหมคะ เขียวตอบแล้วค่ะว่ามันมันใช่ด้วยเหตุนี้เองค่ะจนทำให้เขียวต้องเปลี่ยนนามสกุลกลายเป็นบาลังเกอร์ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะสาเหตุที่บาลังเกอร์เพราะอะไร ไม่พูดดีกว่าค่ะ เขียวพี่ผัวเป็นฝรั่งโอ๊ย เขียวผัวพูดไปแล้วค่ะ แต่ผัวเขียวยังสับสนอยู่นะคะว่าเขียวเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ ในบางครั้งเขียวก็งงตัวเองเหมือนกัน แต่เขียวไม่เข้าใจเขียวมาบอกทุกคนเพื่ออะไรนี่ไม่ใช่จุดประสงค์ของเขียวค่ะ เรื่องที่เขียวจะมาบอก ชื่อคลิปก็บอกแล้วว่า สาวไทยขายชาติ เขียวไม่ได้ตั้งใจที่จะขาย แต่ด้วยทุกอย่างมันทำให้เขียวต้องทำชาติที่เขียวจะมาขายในวันนี้ ไม่ใช่ชาติอะไรทั้งสิ้นค่ะ ด้วยความที่เขียวมีผัวเป็นฝรั่ง เขียวก็ได้มีโอกาสที่ไปยังเมืองโลกกว้างต่างๆแต่ก่อนที่จะมีเขียวมีงานของตัวเองค่ะ เขียวได้เห็นโลกกว้าง เขียวคิดว่าทุกคนรักโลกกว้างและโลกกว้างรักเขียวเขียวรักทุกคนทุกคนรักเขียว แต่สาเหตุที่เขียวจะมาพูดวันนี้ นั่นนั่นคือประเทศ อิตาลีเนาะทำไมอะคะทุกคนใฝ่ฝันทุกคนใฝ่ฝันที่อยากจะมีแฟนเป็นคนอิตาเลียน แต่เขียวบอกเลยนะคะ ทุกคนต้องมีการซิลิบรัมหลังคอให้แข็งแรงค่ะ ที่มาเขียวอยากจะบอกว่า ดูภาพกันเลยแล้วกันค่ะ คุณรู้ไหมคะนั่นคืออะไร French Kiss ที่ว่าดัง แต่ถ้าทุกคนได้เจอที่ดัวโมมิลาโนนะคะทุกคนจะลืมโลกนี้ไปเลยค่ะว่านี่มันคือการจูบที่ยิ่งใหญ่จำลองเหตุการณ์อีกครั้งค่ะ นี่คือเรื่องจริง สาบานนี่คือเรื่องจริงที่เขียวเห็นมา นั่นคืออะไร ไม่ใช่คนขุดเจาะบ่อน้ำมันที่นั่นหรือใดๆทั้งสิ้นนั่นคือภาพวัยรุ่นหญิงชายคู่หนึ่งหน้าดัวโมมิลาโนค่ะเขาแสดงความรักกัน ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายรับ ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายรับก็เลยต้องผงอคอขึ้นไปใช่ไหมคะตั้งรับส่วนฝ่ายชายค่ะเป็นฝ่ายจู่โจม สาบานเรื่องจริง ผู้ชายจูบเงี้ย ผู้หญิงรับ ผู้หญิงรับ อุ้ยชากระจาย ผู้หญิงรับอย่างเงี้ย อ่ะ นี่หลังจากการจูบผู้หญิงค่ะ ถ้าใครไม่เชื่อ เขียวไม่ได้โกหกเรื่องจริงขอให้ทุกคนไปดูกัน Milano Duomo แต่ก่อนจากกันไปวันนี้ วันหน้า เขียวจะมีเรื่องเล่าใหม่ แต่ก่อนจากไปวันนี้ ไป Milan ขอให้ทุกคนนะคะ พกกระเป๋าที่กระชับหน้าท้อง เพราะว่าคุณอาจจะของหายได้โดยที่ไม่รู้ตัว เห็นเขียวไม่มีสาระอย่างนี้ เขียวไม่มีสาระยิ่งกว่านี้ค่ะ ก่อนนอนวันนี้อากาศหนาวค่ะ อย่าลืมเอาน้ำร้อนลูบหน้านะคะ ไปก่อน